สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลับกันหรือยังครับ ยังนะครับ เดี๋ยว present ไปใครหลับเดี๋ยวผมลงไปถามนะครับคำถามนะครับ ผมมองเห็นทุกคนเลยนะครับ ก็ชื่อวงเทพเทพวงศ์นะครับเพื่อนๆเรียกต่อ ทู พี นะครับ เป็นเป็นน้องชายของคุณโต้ง ทู พี นะครับพูดเล่นนะ เพราะว่าเพื่อนชอบบอกว่าเป็นคนซีเรียสนะครับ ก็เลยพยายามทำให้บรรยากาศมันผ่อนคลายนะครับ ก็ผ่อนคลายป่ะครับอ่ะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรม เอส โอ พี ใหม่นะครับ เราเรียกว่า เอส โอ พี Wellness นะครับ ก็จะมาทดแทน เอส โอ พี เดิมนะครับ ที่เรียกว่า เอส โอ พี Flex นะครับ ก็โปรแกรมนี้ความจริงเราก็ใช้เวลาในการพัฒนาเนี่ยหลายเดือนนะครับ ก็ทั้งจากเอ่อ internal หมายถึงว่าฝ่ายต่างๆ มาช่วยกันร่วมร่วมกันคิดนะครับ แล้วก็ทั้งรวบรวม feedback จากนักธุรกิจ แอมเวย์ด้วยด้วยกันเองนะครับ ก็ออกมาเป็นโปรแกรมเดี๋ยวท่านจะได้รับฟังนะครับ ก็ถ้าผม present ไปแล้วท่านฟังแล้วเข้าใจนะครับ ก็เป็นความดีความชอบของผมนะครับ แต่ถ้าเกิดฟังไม่เข้าใจเนี่ยต้องโทษคนคิดโปรแกรมนะครับ นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกมือนะครับอ่ะพูดเล่นเยอะละนะครับ ก็ เอส โอ พี Wellness นะครับ ก็จะเริ่มโปรแกรมใหม่เนี่ยเดือนหน้านะครับ ตั้งแต่ สอง กรกฎาคมนะครับ แล้วก็จบโปรแกรมก็คืออีกหนึ่งปีนะครับ ทีนี้ก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่า journey เนาะเป็นเส้นทางนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนที่ท่านเจอผู้มุ่งหวังใช่ไหมครับ ผู้มุ่งหวังท่านอาจจะเปิดใจด้วยชุดลดน้ำหนักนะครับ หรืออาจจะต้องการใช้ดูเรื่องของ Q plus Breakfast นะครับ ดูแลสุขภาพโดยองค์รวมนะครับ หรืออาจจะเป็นมีเป้าหมายอื่นนะครับ ก็หลังจากเปิดใจปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ผมเข้าใจว่าโปรแกรมที่ท่านน่าจะใช้กันคุ้นเคยกันดีก็คือ A-Start ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเป็นนักธุรกิจรายใหม่เนี่ยก็จะได้รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น member ใหม่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสินค้ากว่า เก้าสิบ รายการนะครับ ก็ A-Start เนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้าง popular นะครับค่อนข้างเป็นที่ยอมรับนะครับ ถามว่าตัว เอส โอ พี เนี่ยมันมาตอบโจทย์ตรงไหนนะครับ มันมันมาตอบโจทย์หลังจากที่คนใหม่ท่านลองใช้สินค้าแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ประทับใจเนาะ ประทับใจปุ๊บต้องการซื้อต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอส โอ พี เนี่ยมันจะมาตอบโจทย์ตรงที่ว่า เป็นการสร้างเขาเรียกว่าสร้างฐานลูกค้าซื้อซ้ำให้กับท่านนะครับ ถามว่า มีลูกค้าซื้อซ้ำดียังไงนะครับ การที่ท่านมีลูกค้าซื้อซ้ำเยอะๆเนี่ยหนึ่งคือมันทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยยอด ไม่ค่อยสวิงนะครับ สมมุติแสนห้า พี วี ใช่ไหมครับ ท่านมีฐานลูกค้าซื้อซ้ำแสนหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยท่านก็จะมีลูกค้าที่ซื้อสินค้าแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยแสน พี วี ทุกเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในเรื่องของเงินโบนัสก็ตามนะครับ พูดในเรื่องของ qualification หรือคิวอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติท่าน ไม่ได้มีลูกค้าซื้อซ้ำมากนะครับ ต้องหาลูกค้าใหม่ อยู่ทุกเดือนทุกเดือน อยู่ทุกเดือนทุกเดือนนะครับคำถามคือท่านก็อาจจะหาได้นะ แต่ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยการที่ท่านหาลูกค้าใหม่อยู่ทุกเดือนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีความเสี่ยงว่าถ้าเกิดหาไม่ได้ล่ะใช่ไหมครับ แล้วก็พูดถึงต้นทุนในการที่จะไปหาลูกค้าใหม่เนี่ยเทียบกับหาลูกหมายถึงว่า มีลูกค้าเก่าเนี่ยมีลูกค้าเก่าเนี่ยต้นทุนน้อยกว่าเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าท่านหาลูกค้าใหม่เนี่ยท่านต้อง invest นะครับในเรื่องของการที่จะต้องสร้างสายสัมพันธ์ใหม่อยู่ทุกเดือนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอส โอ พี เป็นเครื่องมือหนึ่งครับที่จะทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยเติบโตแบบ แบบสำเร็จแบบมั่นคงยั่งยืนนะครับ ทีนี้ เอส โอ พี ใหม่เนี่ยมันให้ท่านสามารถที่จะจัดเซตได้นะครับ เซตแรกเนี่ยผมใช้คำว่าเซตตามใจฉันกันแล้วกันนะครับเป็นเป็น customize อะนะครับท่านสามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ได้เองนะครับเซตที่ สอง ก็จะเป็นเซตที่เรียกว่าเป็น solution นะครับแบบที่ดรฝนพูดเมื่อกี้นะครับมีอยู่ห้า solution นะครับ เซตแรกนะครับเซตตามใจฉันแบบที่ผมพูดเนี่ยนะ มีสินค้าอยู่ สิบสี่ ผลิตภัณฑ์นะครับ ก็มีประกอบไปด้วยโปรตีนนะครับถ้าเกิดมันตัวเล็กเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็แล้วกันนะครับแต่ว่าคู่มือเดี๋ยวมีให้ดาวน์โหลดใช่ไหมครับเดี๋ยวกลับไปศึกษาได้นะครับมีโปรตีน Body Key Phytomix นะครับ Double X Ignite นะครับไฟเบอร์โปรไบโอติกโปรไบโอติก W นะครับ Green Tea Plus Resveratrol โค คิว เท็น Plus Oskeeper Calmac D น้ำมันปลาแล้วก็ garlic นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น สิบสี่ ผลิตภัณฑ์ขายดีก็แล้วกันนะครับก็สำหรับไอ้ชุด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 นี้เนี่ยก็อยู่ที่ท่านเลยว่าท่านจะจัดชุดยังไงนะครับเพราะผมเข้าใจว่าแต่ละองค์กรเนี่ยอาจจะมีเซตที่แบบขายดีของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยท่านก็เลือกจัดได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าลูกค้ามีงบประมาณจำกัด หรือมีความต้องการที่แบบเฉพาะเจาะจงที่ที่ไม่ใช่แบบเป็นเซตที่บริษัทแนะนำนะครับอันนี้เรียกว่าเป็น recommend set กันละกันนะครับก็จะมีชุดพื้นฐานเนาะชุดก้าวไปด้วยกันชุดดีต่อใจชุด clean up ชุด ignite นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าท่านไม่มีชุดของตัวเองเนี่ยท่านก็สามารถที่จะใช้ชุดของของบริษัทได้นะครับมีสองชุดนะครับ มีสองประเภทไม่ใช่สองชุด ทีนี้ตัว เอส โอ พี ใหม่ เมื่อกี้ผมพูดถึงการจัดเซตเนาะนะครับ จัดเซตให้ท่านเลือกเองได้กับมีเซตที่บริษัทแนะนำนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นผมใช้คำว่าเขาใช้คำว่าตะกร้ากันละกันนะครับ มี สอง ตะกร้านะครับ ตะกร้า basic ก็มูลค่าน้อยหน่อยนะครับคำว่าน้อยหน่อยเท่าไหร่ก็คือ สองพันห้าร้อย บาท จนถึง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านซื้อสินค้า มูลค่าระหว่าง สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ ท่านอยู่ตะกร้า basic basic ก็คือพื้นฐานนะครับ ถ้าเกิดท่านซื้อสินค้าไอ้สิบสี่ รายการเมื่อกี้นะครับ มูลค่า หกพัน บาทขึ้นไปนะครับ เราเรียกว่าตะกร้า Beyond Beyond แปลว่า อะไรนะ เหนือกว่านะครับ ก็มีสองแค่สองตะกร้าแค่นั้นเอง ขึ้นอยู่กับมูลค่านะครับ ถามว่าไอ้สองตะกร้าเนี่ย benefit หรือว่าผลประโยชน์ต่างกันยังไงนะครับ อ่ะ ก็ดูง่ายๆ เอาดูตะกร้า basic ก่อนนะครับ ตะกร้า basic เนี่ย ถ้าท่านซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ มูลค่าเท่านี้เนี่ย ต่อเนื่องนะครับ ถึงเดือนที่หกเนี่ย ท่านจะได้รับส่วนลดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นเงินเนี่ยสูงสุดไม่เกิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และถ้าเกิดท่านซื้อต่อเนื่องอีกจนถึงเดือนที่ สิบสอง เนี่ย ก็จะได้รับส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ cap สูงสุดไม่เกิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้คือตะกร้า basic เนาะ ตะกร้า Beyond นะครับ หก เดือนแรกเหมือนกันนะครับ ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามูลค่าสูงสุดเนี่ยมันถูก cap ไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าท่านมียอดซื้อสูงกว่าไอ้ตะกร้าเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ยังจะมีมีมี cap limit อยู่นะครับ แล้วก็ท่านซื้อต่อเนื่องจนถึงเดือนที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง ท่านจะได้รับส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อันนี้คือจุดต่าง ของตะกร้า Beyond และตะกร้า Basic ในเรื่องของผลประโยชน์นะครับ ทันไหมครับ ทันอยู่นะนะครับ ทีนี้ การซื้อ เอส โอ พี เนี่ยแน่นอน เวลาท่านซื้ออ่ะท่านก็จะต้องซื้อสินค้า ชนิดเดิมถูกไหมครับนะต่อเนื่องถูกไหมอันนี้คือ concept เนาะการซื้อสินค้า เอส โอ พี ก็คือซื้อชนิดเดิมต่อเนื่องเพื่อที่จะเพื่อจะได้เห็นผลลัพธ์ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าซื้อเดือนแรก แบบหนึ่งเดือนที่สองแบบหนึ่งแบบที่สามแบบแบบนี้ไม่ใช่ เอส โอ พี นะครับนะต้องสินค้าเหมือนกันนะครับ ทีนี้ มันจะมีเราจะมีอนุญาตแล้วกันว่าเดือนที่เจ็ดเนี่ยสมมติท่านซื้อจนถึงเดือนที่หกแล้วใช่ไหมครับเดือนที่เจ็ดเนี่ยเราอนุญาตให้ท่าน เปลี่ยนสินค้าได้ เปลี่ยนสินค้าได้ แต่แต่อันนี้สำคัญนะครับ เปลี่ยนสินค้าได้เนี่ยต้องอยู่ในเลเวลเดียวกันคำว่าอยู่ในเลเวลเดียวกันหมายถึงว่า สมมุติท่านซื้อ มูลค่าเนี่ยอยู่ในเลเวล Beyond กันแล้วกันนะครับ หกพัน บาทเดะนะครับ เดือนที่เจ็ดนะครับ ท่าน ซื้อสินค้า มูลค่า แปดพัน บาทอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าถือว่าอยู่ในตะกร้าเดียวกัน แต่ถ้าเดือนที่เจ็ดท่านเปลี่ยน จาก หกพัน บาทใช่ไหมครับ เหลือ สามพัน บาท อยู่คนละตะกร้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ฟาวนะครับ ต้องอยู่ในตะกร้าเดียวกันนะครับ อันนี้คือคือจุด จุดสำคัญจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็การสั่งซื้อสินค้า เอส โอ พี เนี่ยท่านต้องซื้อต่อเนื่อง สิบสอง เดือนเนาะ สิบสอง เดือน และถ้าเกิดท่านอยู่ในตะกร้า Beyond นะ มันจะมีสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า เอส โอ พี Beyond Privilege นะครับสำหรับตะกร้า Beyond เท่านั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายในสไลด์ต่อไปนะครับ ถึงตอนนี้ยังโอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับ โอ้โห ดีมากเลย ถ้าโอเคขอเสียงปรบมือนิดนึงครับ อ่า นะ อ่ะ อันนี้เริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้ว เพราะว่าเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องพูด ความจริงไม่ค่อยอยากค่อยไม่อยากพูดหน้าเงื่อนไขเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำคัญจริง ๆ นะครับ แต่ว่าผมจะพูดเงื่อนไขแค่บางข้อนะครับ รายละเอียดเนี่ยท่านเดี๋ยวท่านกลับไปอ่านได้นะครับ แต่ที่จะเน้นก็คืออันดับแรกนะครับ ชุด Beyond กับชุด Basic เมื่อกี้นะครับ ต่อรหัสเนี่ยเราได้เราจำกัดที่ Beyond ห้า ชุด Basic ห้า ชุดนะครับ ต่อรหัสนะครับ ซึ่ง มากเพียงพอแน่นอนนะครับสำหรับท่านในการบริโภคส่วนตัวรวมถึงครอบครัวด้วยนะครับนะและอีกอันหนึ่งที่มีข้อจำกัดก็คือว่า ในแต่ละตะกร้าเนี่ยสมมติตะกร้า Beyond ก็แล้วกันนะครับ ท่านจะซื้อผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นประเภทเดียวกันราคาเดียวกันเนี่ยได้ไม่เกิน ห้า ชิ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมซื้อโปรตีนอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรสชาติอะไรก็ได้นะครับ ในในในตะกร้าเดียวเนี่ยนะต้องไม่เกิน ห้า ชิ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติท่านท่านบริโภค โปรตีนอย่างเดียวสมมุตินะท่านมี limit อยู่ที่ทั้งหมด สิบ ตะกร้าใช่ไหมครับ เป็น Beyond ห้า Basic ห้า ใช่ไหมท่านจะแบบ ตะกร้าซื้อกินโปรตีนอย่างเดียวสมมติ ห้า คูณ สิบ ตะกร้า maximum คือ ห้าสิบ concept ประมาณนี้นะครับ ถามว่าทำไมบริษัทถึงต้องจำกัดการซื้อด้วยนะครับหนึ่งคือความจริง เอส โอ พี เนี่ยมันเป็น benefit พิเศษที่บริษัทต้องต้องมีงบประมาณในการลงทุนเข้าไปนะครับ แล้วก็วัตถุประสงค์ของมันเนี่ยคือเราต้องการให้เกิดลูกค้าซื้อซ้ำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ท่านไอไอไอสิบตะกร้าเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วสำหรับไม่ใช่เฉพาะท่านเองแหละครอบครัวก็ยังพอเลยเอาจริงๆนะนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ไม่อยากถ้าเกิดเราไม่ไม่ไม่ cap limit ไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่องในการที่เอาไอตัว benefit ตรงนี้นะครับไปในในเรื่องของการเอาไปทำผิดกฎอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมี cap limit ตรงนี้ไว้นะครับ อันที่สองคืออันที่สองคือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มโปรตีน Body Key Phytomix Powder นะครับที่มีราคาเท่ากันนะท่านสามารถเปลี่ยนรสชาติได้ทุกเดือน นะครับสามารถเปลี่ยนรสชาติได้ทุกเดือนอ่าดีไหมครับ นะ อันที่ สาม อันนี้บอกไปแล้วก็คือ การซื้อที่ที่จะต้องอยู่ในตะกร้าเดียวกันนะครับ ในเดือนที่ เจ็ดเนี่ยท่านจะเปลี่ยนตะกร้าเนี่ยต้องอยู่ในเลเวลเดียวกันที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ อันที่ สี่ ก็คืออันที่ สี่ ก็คือข้อที่ ห้า นะครับโทษทีโทษที ชดเชยการซื้อสินค้าได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ หมายถึงว่าสมมุติว่าผมลืมซื้อ เดือนใดเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนต่อไปเนี่ยผมต้องซื้อสมมติผมซื้อ หนึ่ง ชุดใช่ไหมครับ เดือนต่อไปผมต้องซื้อชุดเป็น สอง ชุด ได้แค่ครั้งเดียวนะ ได้แค่ครั้งเดียวในรอบ สิบสอง เดือนนะครับ ข้อต่อไปคือ ข้อที่ หก แล้วกันนะครับ ไม่สามารถผ่อนผันได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย SOP Flex เนี่ยมันผ่อนผันได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าโปรแกรมใหม่เนี่ยไม่ผ่อนไม่ไม่ไม่ผ่อนไม่ให้ผ่อนผันนะครับ คำว่าไม่ให้ผ่อนผันหมายถึงว่าสมมติ SOP ท่านชนกับโปรโมชั่นใช่ไหมครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยเราให้ผ่อนผันได้นะครับ skip ได้อะพูดง่ายๆนะครับ ตัวใหม่เนี่ยไม่ให้ผ่อนผัน แต่ว่ามันจะมีสาเหตุ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีนะไม่ใช่ข้อไม่ดีนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดท่านคืนก่อนที่ท่านจะสมมุติว่าผมซื้อไปได้ สอง เดือนปุ๊บเนี่ยผมไม่ซื้อต่ออย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าโปรไฟล์ SOP นั้นเนี่ยก็คือเป็นโปรไฟล์ที่เขาเรียกว่าตายไปแล้วอ่ะคือถือว่าฟาวอ่ะพูดง่ายๆนะครับ หลักๆมีมีประมาณสัก สามสี่ ข้อนี่แหละที่ผมคิดว่าสำคัญนะครับ อ่ะต่อไป เงื่อนไขการรับสิทธิประโยชน์นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ถ้าเกิดสมมุติกรณีปกตินะครับ สมมุติว่าผมซื้อ ตะกร้า Beyond มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาท แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ผมก็จะได้เงินได้ได้รับ benefit ปกติก็คือว่าเดือนที่ หก ได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เดือนที่ สิบสอง ลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือผมไม่เปลี่ยนเลยนะ ผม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  very loyal มากนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเดือนที่ เจ็ด นะครับ ผมตัดสินใจว่าเฮ้ยผมจะอยากซื้อ สินค้าเพิ่มนะครับบริษัทรู้สึกว่าเฮ้ย หนึ่งหมื่นไม่พอละนะครับ จะซื้อสินค้าเพิ่มนะครับ แบบที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้หรือเพิ่มได้นั่นเองนะครับ การคำนวณผลประโยชน์เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างตัวอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เดิมทีเดือนที่หนึ่งผมซื้อ สินค้าในมูลค่า เจ็ดพัน ใช่ไหมครับ เดือนที่เจ็ดเนี่ยผมซื้อกลายเป็น หมื่น นะครับ หมื่น นะครับ แน่นอนในเดือนที่หกเนี่ยผมก็จะรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เจ็ดพัน อันนี้ very simple นะครับ เดือนที่ เจ็ด ผมซื้อเพิ่มอีก สามพัน เป็น หมื่น นะครับ เดือนที่ สิบสองเนี่ยเวลาคิดส่วนลดเนี่ยนะครับผมจะคิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เจ็ดพัน ก่อน นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดพัน ก่อน และไอ้ส่วนเพิ่ม สามพัน เนี่ยบริษัทจะคิดให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือคิดคิดให้ทุกคิดเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น prorate นะครับนะครับ ทันเนาะอ่าเดี๋ยวดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ หลักการคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เป็นชุด basic นะครับ ชุด basic เนี่ยเดือนที่หนึ่งผมซื้อมูลค่า สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ เดือนที่เจ็ดผมซื้อเป็น สี่พัน เพิ่มมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นเดือนที่สิบสองเนี่ยผมจะได้รับก้อนแรกก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนแรกก่อน สองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ เพราะผมซื้อต่อเนื่องถูกไหม พอเดือนที่เจ็ดผมซื้อเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ผมก็จะได้รับเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันห้าร้อย add on เข้าไป นะครับทันไหมครับ ทันอยู่นะ โอเค อ่ะเมื่อกี้เราบอกว่าซื้อมูลค่ามากกว่าใช่ไหมครับ อันนี้มูลค่าน้อยกว่า มูลค่าน้อยกว่า แต่ยังคงต้องอยู่ใน เลเวลตะกร้านั้นอยู่นะ นะครับ เช่นอย่างเงี้ย เจ็ดพัน หรือ หกพัน ก็ยังเป็นตะกร้า Beyond อยู่นะครับ วิธีการคิด ส่วนลดเวลาไปเร็วมากเลย <laughs> จาก ซื้อ เจ็ดพัน ใช่ไหมครับ แล้วก็เหลือซื้อ หกพัน เนาะ เดือนที่สิบสองเนี่ยไอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะคิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกพัน หกพัน ก็คือไอ้ตัวที่มันน้อยกว่า เพราะท่านซื้อลดลงถูกไหมครับนะมันคงคิดจากจาก เจ็ดพัน ไม่ได้แหละ เพราะว่าเดือนที่เจ็ดท่านซื้อลดลงเหลือ หกพัน นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ชุด basic นะครับ จาก สี่พัน เหลือ สองพันห้าร้อย นะครับ เดือนที่หกก็คือคิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พัน ปกตินะครับ แต่เดือนที่สิบสองเนี่ยเราจะคิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแค่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็อันนี้บริษัทคำนวณให้นะครับ ท่านไม่ต้องเป็นห่วง แต่ว่าเผื่อว่าท่านจะต้องอธิบายให้ downline ท่านเข้าใจนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อห้านะครับ ดูข้อห้าเลยแล้วกันนะครับ ที่ผมบอกว่า เราไม่ให้ท่านผ่อนผันเนี่ย เพราะว่าเราอนุญาตให้ เอส โอ พี ของท่านเนี่ยนับโปรโมชั่นได้ อ่าขอเสียงปรบมือหน่อย อ่า นะครับ อันนี้ต้องยกยก ยกเครดิตให้ทางฝ่ายการตลาดนะครับ เพราะจริงๆโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราทำโปรซ้อนโปรอะครับ มันเหมือนว่ามันเหมือนว่าเราเราใช้จ่ายเงินแบบไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอะนะ เพราะว่า สมมุติว่าท่านท่านซื้อสินค้าอย่างเดียวเนี่ยนับได้ทั้ง เอส โอ พี นับได้ทั้งโปรโมชั่นเนี่ยส่วนใหญ่ทางทาง global เนี่ยเขาไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมไม่ทำนะครับ ก็ต้องยกความดีให้กับทางฝ่ายการตลาดนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้ทาง ฝ่ายการตลาดนิดหนึ่งอ่า นะ เอาละทีนี้อีตอนนับนับยังไงนี่แหละ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ Again นะครับ การคำนวณเนี่ยบริษัทคำนวณให้ แต่ที่ผมอธิบายเนี่ยเพื่อให้ท่านเข้าใจเนาะว่าเวลานับนับยังไงนะครับนะ อันดับแรกนะครับ สินค้าที่ร่วมโปรโมชั่นต้องเป็นการซื้อสินค้าราคาเต็ม หรือสินค้าที่ได้รับส่วนลดเท่านั้นนะครับ ส่วนสินค้าแลกซื้อและสินค้าแถมฟรีจากโปรโมชั่นจะไม่นับ ยอดร่วมโปรแกรม เอส โอ พี เข้าใจไหมครับ โอ้โหเก่งนะผมยังไม่เข้าใจเลย <laughs> อย่างนี้สมมุตินะโปรโมชั่นเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อ สาม แถม หนึ่ง แล้วกัน ซื้อโปรตีน สาม แถม หนึ่ง กระป๋องนะครับ ผมปกติผมซื้อ เอส โอ พี อยู่ สี่ กระป๋องอยู่แล้วโปรตีน สี่ กระป๋องอยู่แล้วโปรโมชั่นคือ สาม แถม หนึ่ง ใช่ไหมครับไอไอตัวแถมเนี่ยมันไม่นับเป็น เอส โอ พี ให้นะ นึกออกไหมอ่ามันไม่ใช่เอาตัวแถมถือว่าไอ้ฉันซื้อ เอส โอ พี แล้วนะไม่ใช่นะ แถมคือแถมนะครับ แถมคือแถมนะ อันดับที่สองเรื่องที่สองก็คือว่า นับสินค้า เอส โอ พี เป็นลำดับแรกนะครับ จากนั้นต้องซื้อสินค้าที่ไม่อยู่ใน เอส โอ พี ให้ครบตามรายการโปรโมชั่นนะครับ และสินค้าทั้งหมดต้องอยู่ในใบเสร็จเดียวกันนะครับ อธิบายอย่างนี้เป็นภาษาเข้าใจง่ายนะครับ เพื่อให้ท่านเอาไปใช้ได้จริงเลยนะครับ การที่สมมุติแต่ละเดือนเนี่ยจะมีโปรโมชั่นมาใช่ไหมครับ ท่านจะทราบประมาณสักวันที่ ยี่สิบ ของเดือนหน้าว่ามีจะมีโปรโมชั่นอะไรเนาะ ท่านก็เอาโปรโมชั่นที่ท่านหมายตาไว้เนี่ยแล้วก็ match กับกับเอ่อ เอส โอ พี ที่ท่านซื้อไว้นะครับ และดูว่าเออท่านมันมีมันมีส่วนที่มันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันซ้ำกันไหมท่านอยากได้โปรโมชั่นนั้นไหมพูดง่ายๆนะครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากจะได้โปรโมชั่นนั้นนะครับ วิธีการซื้อคือท่านจะต้องซื้อ เอส โอ พี พร้อมกับโปรโมชั่น พร้อมกับโปรโมชั่นมันถึงจะนับให้นะครับ อันเนี้ยจำแค่อันนี้ก็พอ ถ้าโปรโมชั่นประจำเดือนนั้นนะครับ มันมีสินที่มันมีมันมันมีสินค้าที่ซ้ำกับสินค้าที่ท่านซื้อ เอส โอ พี อยู่แล้วนะครับนะแล้วท่านอยากจะได้ตรงนั้นนะ ท่านต้องรอซื้อพร้อมกันในใบเสร็จเดียวกัน ถึงจะนับให้นะครับ เรื่องการคำนวณที่ผมจะอธิบายต่อไปเนี่ย บริษัทคำนวณให้ แต่ขอนิดเดียวเลยคือตรงไอ้ตรงนี้แหละนะครับนะถ้าเกิดท่านซื้อตัวอื่นก่อนเนี่ยมันจะไม่นับให้เรื่องของเรื่องนะครับนะเข้าใจตรงกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคำนวณส่วนลดตามโปรแกรม เอส โอ พี เป็นลำดับแรกนะครับ จากนั้นจึงคิดส่วนลดเพิ่มเติมตามโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้เอาสัก สองตัวอย่างกันแล้วกัน อ่ะ เนื่องจากเวลาหมดแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ เอส โอ พี ท่านนะครับ ท่านซื้อ Body Key สี่ Garlic หนึ่ง Phyto Powder Fiber Powder สองนะครับ อันนี้คือ เอส โอ พี ของท่านนะ นะครับ ทีนี้ เดือน อะไรสักเดือนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นตัวนี้ นะครับ ก็คือถ้าเกิดท่านซื้อ Body Key หนึ่ง บวก Garlic สอง บวกน้ำมันปลาสามเนี่ย ท่านจะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดนี้นะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นนะ ท่านก็จะเห็นว่ามันมีส่วนซ้ำซ้อนใช่ไหมครับ และท่านอยากจะได้โปรโมชั่นนี้สมมตินะครับ อ่ะ แน่นอน ท่านอยากได้โปรโมชั่นนี้นะ ถ้าท่านไม่อยากได้ก็ก็เรื่องของท่านนะครับ <laughs> นะครับ ก็ท่านอยากได้โปรโมชั่นนี้เนาะท่านก็ต้องซื้อนะครับ แน่นอนท่านจะเขาต้องซื้อ Body Key สี่ garlic หนึ่งไฟเบอร์สองอยู่ถูกไหมครับ อันนี้เป็น SOP ท่านต้องซื้อปกตินะครับ ถ้าท่านอยากได้โปรโมชั่นนี้เนี่ยท่านต้องซื้อ garlic เพิ่มอีก หนึ่งใช่ไหมครับ และต้องซื้อน้ำมันปลาเพิ่มอีกสามท่านถึงจะได้ตามเงื่อนไขโปรโมชั่นถูกไหมครับนะหลังจากนั้นเนี่ย ไอไอไอ Body Key เนี่ยเนื่องจาก Body Key มันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ลดแค่กล่องเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอีก สาม กล่องต้องต้องต้องจ่ายราคาปกติถูกไหมเพราะมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่กล่องเดียวนะครับ garlic นะครับ garlic ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะลดทั้ง สอง อันเลยนะครับนะส่วนน้ำมันปลาเนี่ยเนื่องจากว่าท่านไม่ได้ซื้อท่านก็ ก็ซื้อไปซะนะครับ <laughs> นะครับ อ่ะ สำหรับ สำหรับเดือนที่หกนะครับอันนี้ไอ้เขียวๆเนี่ยคือการนับนับ เอส โอ พี ในเดือนทั่วไปที่ไม่ใช่เดือนที่ท่านได้รับส่วนลด ห้าสิบ หรือ เก้าสิบ นะครับไอเดือนที่ หก กับ สิบสองเนี่ยมันเดือนที่ท่านได้รับส่วนลดพร้อมกันพอดีกันแล้วกัน มันอยู่ที่ว่ามันพร้อมกันเดือนไหนอะนะครับสมมุติว่าไอเดือนที่หกเนี่ยมีโปรนี้พอดีกันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Body Key หนึ่งชิ้นเนี่ย นะครับ ถ้ามันมันจะนับที่ผมบอกบอกบอกเมื่อกี้ก็คือว่ามันจะใช้ส่วนลด เอส โอ พี ก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอตัว Body Key สี่ สี่กล่องตัว garlic หนึ่งแล้วก็ไฟเบอร์สองเนี่ยมันจะลดก่อนเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับตามสิทธิ์ของท่านเนาะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ค่อยเอา benefit ในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าไป add on นะครับเข้าใจนะครับ ดีไหมครับดีนะครับอ่า นะครับ แล้วก็เดือนที่สิบสองก็ไม่ค่อยต่างจากเดือนหกก็คือมันจากห้าสิบก็จะเป็น เก้าสิบนะครับเก้าสิบนะครับ อันนี้มันก็จะออกแนวคณิตศาสตร์นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมว่าท่านกลับไปอ่านน่าจะเข้าใจแต่อยากเข้าใจหลักการก่อนนะครับอ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเวลาผมเริ่มหมดละ อ่ะ สมมติ อ่า ท่านอันนี้คือ เอส โอ พี ของท่านนะครับมีไฟเบอร์สอง garlic หนึ่ง Body Key สี่นะครับ โปรโมชั่นคือซื้อ ไฟเบอร์สองได้ฟรีหนึ่งใช่ไหมครับได้ฟรีหนึ่งเพราะฉะนั้น ท่านซื้อ สองอยู่แล้วถูกไหมครับท่านซื้อสองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับฟรีเลยหนึ่ง หนึ่งชิ้นอ่า นะแล้วก็แล้วก็นับข้างบนเนี่ยเป็นอ่า เอส โอ พี ด้วยในเดือนนั้นนะครับแล้วก็ท่านก็ซื้อ garlic ท่านก็ซื้อ Body Key ปกติก็อันนี้คือราคาปกติเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันตรงกับเดือนหกพอดีนะครับแน่นอนท่านซื้อตัวไฟเบอร์เนี่ยสองชิ้นท่านได้ฟรีหนึ่งแล้วแล้วก็ลดอีกห้าสิบเพราะว่ามันตรงกับเดือนที่หกพอดีนะครับหกพอดีแล้วถ้าตรงกับเดือนที่ลดเก้าสิบมันก็จะลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าใจเนาะ อ่ะ อีก สอง ตัวอย่างลองไปทำความเข้าใจเองแล้วกันนะครับ <laughs> ผมไม่ทันละ นะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าท่านเข้าใจหลักการแล้วล่ะนะ นะครับ อ่าตะกี้ผมบอกว่าตัวถ้าเกิดท่านเป็น SOP Beyond ซื้อครบ สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็ในเดือนที่ สิบสาม เนี่ยท่านยังคงซื้อใน Level Beyond อยู่นะครับ ท่านจะมีสิทธิ์เขาเรียกว่า SOP Beyond Privilege นะครับ ซึ่งถามว่ามีอะไรบ้างก็เช่นเรื่องของส่วนลดเครื่องดื่มในแอมเวย์คาเฟ่นะครับ แล้วก็เรากำลัง work ในเรื่องของ benefit อื่นๆนะครับ เช่นเป็นสายด่วนพิเศษสำหรับลูกค้า SOP นะครับ แล้วเขาจะทำเป็นเหมือนเป็นลักษณะเป็น lounge นะครับ ให้มันเหมือน เอ ไอ เอส อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมไม่รู้ว่า overclaim หรือเปล่านะครับ แต่ว่าทางทีมงานกำลังทำงานอย่างหนักนะครับ นะครับ ก็ อ่ะ อันนี้คือ part ของผมนะครับ เมื่อกี้ที่พูดมาไม่ใช่ part ของผมนะครับ part แผนการตลาดนะครับ เพราะว่าเจอผมก็จะต้องพูดเรื่อง Core Plus อย่างเดียวเลยเนาะ ทีนี้พูดเรื่องแผนบ้าง ไปเร็วๆแล้วกันเนาะ เป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ให้ท่านเห็น scenario นะครับ แต่ความจริงเนี่ยท่านก็จะมีมีรูปแบบในการทำธุรกิจของแต่ละองค์กรที่ไม่เหมือนกันแหละ ผมเข้าใจนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ท่านเห็นว่าถ้าเกิดท่านใช้ชุดตัว SOP นะครับ มาใช้ในการทำธุรกิจเนี่ย มันก็จะมี ในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สมมุติว่าผมเป็นคนใหม่เนาะ ผมซื้อชุด Clean Up นะครับ Clean Up มีโปรไบโอติกกับไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ผมไปสปอนเซอร์นทอใหม่ สอง คนนะครับ สมาชิก หนึ่ง คน แล้วก็ซื้อแบบผมเดี้ยเลยนะครับ ผมจะได้รับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ตีเป็นเงินเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็อยู่ในตะกร้าตะกร้า basic เนาะ ก็มูลค่ายังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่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 ค่อยเยอะมากนะครับ ตะกร้า Beyond นะครับผมซื้อชุดพื้นฐานประจำวันนะครับ Daily Nutrition นะครับ มูลค่า หกพันห้าสิบห้า บาท หกพันห้าสิบห้า หกพันห้าสิบห้า บาท ก็คืออยู่ในตะกร้า Beyond เนาะนะครับ แล้วผมก็สปอนเซอร์คนใหม่ เป็นนทอสามคน เป็น member สองคนนะครับ ส่วนลดรวมที่จะได้ก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ มีอะไรบ้าง มี performance bonus นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ส่วนลดแตกต่างนะครับ ซี เอส ไอ เงิน Gold Bronze นะครับ รวม สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ทีนี้ผมเริ่ม Active ขึ้นนะครับ Active ขึ้นนะครับ ผมเป็นนายคอก็แล้วกันนะครับผมซื้อทั้งชุดพื้นฐานนะครับ ชุด Clean Up ชุดดีต่อใจนะครับ ซึ่งมูลค่า บี วี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ แล้วผมก็สปอนเซอร์นทอสามคนนทอสี่คน member สองคนนะครับ รายได้ผมก็เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ และสุดท้ายถ้าผมสอนให้downline ผมที่เป็นนักธุรกิจแอมเวย์เนี่ยนะครับทำส่วนตัวของตัวเองนะครับ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่จุดนะครับ โดยที่อันนี้เป็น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  scenario เนาะเป็นตัวสมมุตินะครับ มีคนละ สิบสอง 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 เนี่ย ผมก็เบรกพอดี ก็ได้เงินเกือบเกือบแสนนะครับ ก็เป็นเป็น scenario ให้ท่านดูง่ายๆนะครับ ให้ง่าย ๆนะครับ ก็ ผมก็สไลด์สุดท้ายแล้วนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่ present มาท่านจะเข้าใจไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็ฝาก SOP ไว้ด้วยไว้ในอ้อมใจนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่รับฟังครับ สวัสดีครับ